หนึ่งใน สิบสาม เมืองสยองอาถรรพ์เฮี้ยนระดับโลกตอบคำถามผีมีจริง หรือไม่ เมืองที่สองหอคอยแห่งลอนดอนอังกฤษ พระราชวังและป้อมปราการ ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเทมส์ของกรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษ เป็นพระราชวังที่เดิมสร้างโดยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เมื่อปีคศหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกหอคอยแห่งลอนดอน นี้เคยใช้เป็นป้อมที่ขังนักโทษที่มียศศักดิ์สูง และยังเป็นสถานที่สำหรับประหารชีวิต และทรมานนักโทษอีก ด้วยวิญญาณที่เล่าขานกันว่ามาปรากฏให้เห็นบ่อยๆ ที่หอคอยแห่งลอนดอนอนคือวิญญาณของพระนางแอนโบลินมเหสีองค์ที่สองในพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ซึ่งถูกประหารชีวิตฐานนอกพระทัย พระเจ้าเฮนรี่ว่ากันว่าตอนประหารพระนางเพชฌฆาตยกพระเศียรขึ้น ชูพระเนตรของพระนางยังคงลืมอยู่ และพระโอษฐ์ก็ขมุบขมิบผู้คนที่ไปดูการประหารเชื่อว่าพระนางทรงสาปแช่งทำให้บางครั้งหลายคนมักเห็นพระนางมาปรากฏกายให้เห็นแบบผีหัวขาด เคยมีทหารยามเห ยอผู้หญิงสวมผ้าคลุมศีรษะเดินเล่นริมระเบียงที่ถูกปิดตาย แต่มีลักษณะหิ้วศีรษะไว้ ในมือไม่ก็จะได้ยินเสียงลากโซ่ตรวนในห้องประหารแล้วกรีดร้องจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงมีเหตุการณ์แปลกๆ ให้เห็นทุกคืน หอคอยแห่งลอนดอน พระราชวังหลวงเก่าแก่ที่สำคัญของอังกฤษ หากใครได้ไปเที่ยวลอนดอน ที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวแรกๆ ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งแต่หลังจากที่ฟ้ามืดลงนักท่องเที่ยวเริ่มซาประตูต่างๆ ปิดเงียบสนิท Tower of London กลับกลายเป็นหอคอยสุดเฮี้ยนที่หลายคนเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ผีดุที่สุดที่หนึ่งในโลก เพราะที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องผีเรื่องราว สุดสยองขวัญในอดีตอัดแน่นกันอยู่นั่นเองหอคอยแห่งลอนดอนอังกฤษแห่งนี้เคยเป็นพระราชวังและป้อมปราการ ซึ่งสร้างโดยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษเมื่อปี คศหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด ตั้งโดดเด่น เป็นสง่าริมฝั่งแม่น้ำเทมส์ของกรุงลอนดอนความสวย และสง่างามของพระราชวังแห่งนี้ มาจากการก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบโรมาเนส นั่นเองหอคอยแห่งลอนดอน ภายในมีหอคอยกว่า ยี่สิบ แห่ง และอาคารหลังใหญ่อีกหลาย หลังภายในวงล้อมของกำแพงอันแข็งแกร่งนี้เป็นการสร้างขึ้น เพื่อป้องกันการโจมตีของชาวเมืองที่ต่อต้านชาวนอร์มันและการป้องกันลอนดอนจากการรุกรานของข้าศึกจากภายนอกอีก ทั้งที่นี่ใช้เป็นพระราชฐาน มาจนถึงพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งจนกระทั่งถึงช่วงเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของอังกฤษ จึงมีคำสั่งให้รื้อสัก วนที่เป็นพระราชวังทิ้งไปแม้หอคอยแห่งนี้ถูกสร้างมากว่าพันปีแล้ว แต่ความสง่างามก็ยังคงอยู่เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่ทรงคุณค่า และเคยผ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มามากมาย อีกทั้งยังเคยใช้เป็นป้อมที่ขังนักโทษที่มียศศักดิ์สูง เจ้านายขุนนางต่างๆ รวม ถึงยังเป็นสถานที่สำหรับประหารชีวิต และทรมานนักโทษทำให้หอคอยแห่งนี้มีเสียงร่ำลือกันในเรื่องของการพบเจอวิญญาณอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่วิญญาณขุนนางไปจนถึงวิญญาณอาฆาตสุดสยองขวัญ วิญญาณเจ้าชายที่หอคอยเลือดเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างของหอคอยแห่งลอนดอน เคยมีประวัติเล่าว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ห้าและเจ้าชายริชาร์ดดยุคแห่งยอร์กสองพี่น้องผู้สืบทอดราชบัลลังก์อังกฤษได้หายตัวไปอย่างปริศนาณหอคอยเลือดแห่งนี้บ้างก็ว่าเหตุเกิดจากการฆ่าเด็กน้อยทั้งสองเพื่อชิงราชบัลลังก์ของคนในราชวงศ์หลังจากพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สี่สวรรคตไปแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ในใจของชาวอังกฤษนั้นก็คือวิญญาณของเจ้าชายทั้งสองยังคงวงเวียนอยู่ในหอคอยเลือดแห่งนี้ โดยมีการบอกเล่ากันปากต่อปากว่า เห็นวิญญาณของเด็กน้อยสอง คนในชุดขาวจูงมือกันและเลือนหายเข้าไปในกำแพงของหอคอยเลือดความหลอนยังไม่จบแค่นี้เมื่อปีหนึ่ง หกเจ็ดสี่ช่างซ่อมหอคอยได้เข้ามาซ่อมแซมและทุบบันไดหินทางใต้ของหอคอยขาวในหอคอยแห่งลอนดอนซึ่งคาดว่าเป็นหอที่ฝังเจ้าชายทั้งสองไว้ในอดีตก็ได้พบกับหัวกะโหลกของเด็กสองชิ้นด้วยกันแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่ากะโหลกศีรษะทั้งสองจะเป็นของเจ้าชายหรือไม่แต่ประชาชนชาวอังกฤษก็ปักใจเชื่ออย่างสนิทใจไปแล้ว วิญญาณพระนางแอนโบลินผีเฮี้ยนสุดหลอนแห่งหอคอยวิญญาณที่เล่าขานกันว่ามาปรากฏ ให้เห็นบ่อยๆที่หอคอยแห่งลอนดอนก็คือวิญญาณของพระนางแอนโบลินมเหสีองค์ที่สองในพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดซึ่งถูกประหารชีวิตฐานคบชู้และเป็นแม่มดแน่นอนว่าช่วงยุคมืดในยุโรปมีการล่าแม่มดกันเป็นปกติทำให้คนดีที่ไม่ถูกใจหลายคนก็กลายเป็นแม่มดและโดนเผาหรือตัดคอกันเป็นว่าเล่นซึ่งพระนางแอนโบลินก็เป็นหนึ่งในนั้นความไม่ผิดของนางอาจจะทำให้วิญญาณวงเวียนและไม่ไปสู่สุคตินี่คือสิ่งที่ชาวเมืองคิดและส่งต่อความเชื่อนี้มาจน ถึงปัจจุบันเพราะมีการพูดถึงว่าตอนนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดต้องการอภิเษกสมรสกับมเหสีใหม่ จึงต้องการกำจัดพระนางแอนโบลินไปให้พ้นทางโดยจัดฉากโยนความผิดให้พร้อมหลักฐานเท็จ ให้แน่นอนว่าการประหารพระนางแอนก็เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้จุดประหารพระนางมีชื่อว่าทาวเวอร์กรีนเป็นสนามหญ้าซึ่งอยู่ในเขตหอคอยแห่งลอนดอนว่ากันว่าตอนประหารพระนางเพชฌฆาตยกพระเศียรขึ้นชูพระเนตรของพระนางยังคงลืมอยู่และพระโอษฐ์ก็ขมุบขมิบเหมือนกำลังสาปแช่งจนถึงทุกวันนี้หลายคนมักเห็นพระนางมาปรากฏกายให้เห็นแบบผีหัวขาดเคยมีเอ เรื่องเล่ากันว่าทหารยามเห็นผู้หญิงสวมผ้าคลุมศีรษะเดินเล่นริมระเบียงที่ถูกปิดตายแต่มีลักษณะหิ้วศีรษะไว้ในมือไม่ก็จะได้ยินเสียงลากโซ่ตรวนในห้องประหารแล้วกรีดร้องจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงมีเหตุการณ์แปลกๆให้เห็นทุกคืน เสียงกรีดร้องอันโหยหวนของเลดี้เจนเกรย์หลังจากการสวรรคตของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดราชบัลลังก์ก็ตกอยู่ในมือของพระราชโอรสเพียงแค่ชั่วอึดใจไม่นานกษัตริย์องค์ใหม่ก็จากไปเช่นกันรัชทายาทองค์รองลงมาที่ต้องดูแลราชบัลลังก์แห่งอังกฤษต่อก็คือเจ้าหญิงแมรี่ซึ่งมีพระราชมารดาเป็นคนสเปนจึงเกิดกระแสการคัดค้านขึ้นกับขุนนางบางฝ่ายขุนนางที่ไม่อยากให้สเปนมามีอำนาจในแผ่นดินอังกฤษก็ลุกขึ้นสนับสนุนเลดี้เจนเกรย์สาวน้อยวัยสิบห้าปีให้ขึ้นครองราชย์แต่หลังจากการครองราชย์เพียงเก้าวันก็เกิดรัฐ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องลี้ลับด้วยครับ